ครับหมอพามาติดตามเคสตัดปีกจมูกผู้ชายนะครับ คนไข้เคยเสริมจมูกมาแล้วมีปัญหาคือปีกจมูกยังบานมาก แล้วก็ ปีกบานไม่เท่ากันนะครับ จะสังเกตเลยว่าหลังตัดข้างหนึ่งกับอีกไม่ตัดอีกข้างหนึ่งเนี่ยต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นปีกจมูกยังเด้งไม่เท่ากันและก็ตกห้อยนะครับ ถ้ามองด้านข้างจะพบว่าหมอม้วนปีกขึ้นมานะครับ จนสูงกว่าหยดน้ำนะครับ เคสนี้ม้วนได้ค่อนข้างเยอะประมาณ 3 มิลนะครับ ก็ทำให้ปลายจมูกคนไข้สวยขึ้น ภาพรวมของจมูกของคนไข้สวยขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะ นะครับ เคสนี้มีความจำเป็นต้องตัดในตัดนอกแล้วก็ตัดม้วนปีกขึ้นนะครับ คนไข้ดูแลแผลได้ค่อนข้างดีครับ อันนี้ก็คือวันตัดใหม่นะครับ แผลค่อนข้างสะอาดติดเรียบร้อยดีนะครับ เวลาหมอตัดหมอจะดูหน้าตรงหน้าข้างเป็นหลักนะครับ รักษา balance ซ้ายขวานะครับ คนไข้บางเคสเนี่ยปีกซ้ายขวาไม่เหมือนกันเลยนะครับ พอตัดเสร็จก็จะดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ อันนี้หมอให้ดูว่าหลังผ่าตัดทันทีแล้วก็คนไข้ดูแลแผลนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากขึ้นนะครับ